ข่าวแรกในวันนี้นะครับมาดูนะครับทางด้านของหลายจังหวัดครับได้มีการจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีครั้งที่หกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ที่วัดโคกยาคาตำบลคลองใหม่อำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีครับสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดปัตตานีได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหกโดยมีพระครูพินิจสมณการเจ้าคณะจังหวัดปัตตานีเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นายสนั่นพงศ์ขอไปครับนายสนั่นสนธิเมืองรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเป็นประธานฝ่ายฆราวาสและมีพระภิกษุจากวัดในอำเภอยะรังและพื้นที่ใกล้เคียงรวมไปถึงหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดระดับอำเภอและพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมากครับ ส่วนบรรยากาศที่จังหวัดนราธิวาสพระครูโสพลคุณาธานเจ้าคณะจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับซึ่งครั้งนี้ก็จัดขึ้นเป็นครั้งที่หกเพื่อที่จะเป็นการแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์โดยกิจกรรมในครั้งนี้ได้จัดขึ้นที่พักสงฆ์บ้านร่มเย็นตำบลโคกเคียนอำเภอเมืองนราธิวาสและมีพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดนราธิวาสเข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมากครับ
ขณะเดียวกันที่วัดนิคมพัฒนาราม ตำบลนิคมพัฒนา อำเภอมะนังจังหวัดสตูลค่ะ พระศรีวชิรมุนีเจ้าคณะจังหวัดสตูลได้เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นายชูชีพธรรมเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลค่ะ เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และสมเด็จพระเจ้านางเธอพระบรมราชินี ประจำเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีคณะสงฆ์หัวหน้าส่วนราชการและประชาชนเข้าร่วมพิธีโดยพร้อมเพรียงกัน
และจากนั้นนะครับที่อุโบสถวัดแหลมทรายตำบลบ่อยางอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาพระครูวิรัตธรรมโชติเจ้าคณะอำเภอเมืองสงขลานะครับได้เป็นประธานฝ่ายสงฆ์นายเอกชัยเลิศวิบูลย์ลักษณ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
โดยมีนางสาวสุภาพรเกศสุริยงผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสงขลานายชัยวุฒิบัวทองนายอำเภอเมืองสงขลานางสาวสุนารีบุญชุบหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสงขลานางวิลาวันโป้บุญส่งนะคะท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยส่วนราชการพุทธศาสนิกชนทุกหมู่เหล่าเข้าร่วมในพิธีอย่างพร้อมเพรียงกันค่ะ